นี่ครับภาพบรรยากาศของนี่เลยครับบ้านโละป่าห้าตำบลแม่ข้าวต้มครับบรรยากาศนั้นต้องบอกว่า ตอนนี้นะครับเม็ดฝนนั้นโปรยปลายลงมาแล้วครับในรุ่นต่อไปครับในรายการ FMSCT Thailand Supercross สองพันยี่สิบสอง นัดชิงชนะเลิศครับณสนามไร่ พี บี วันเล่ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรุ่นนี้ครับเป็นรุ่น MX สองร้อยห้าสิบ C และที่เห็นอยู่ณขณะนี้ครับรถ แข่งนั้นก็มาถึงหน้าเกตสตาร์ทแล้วครับกล้องจับมาอยู่ที่ หมายเลขนะฮะเดี๋ยวเราจะแนะนำเป็นรายคันไปครับหมายเลขเจ็ดที่อยู่ด้านซ้ายมือนั่นก็คือชยางกูลโกษาจันทร์จากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมจังหวัดเลยถัดมาครับเป็นหมายเลขสามสิบห้าณัฐพลปัญญาเครือครับจากคาราบาวแดงเสียน้องสิงห์สองฝั่ง เสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาวิวโรงแรมเคียงโขงช่างทองฟาร์มอิเดมิสึชยันเอ็มเอ็กแคมป์ทีมมุกดาหารถัดไปครับเป็นหมายเลขสามสิบเก้าพรพลงามการครับทีมเดียวกันครับถัดมาครับหมายเลขสิบรัฐพลกุลบางครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมปราจีนบุรี หมายเลขตองหนึ่งครับธนรัตน์พานิชไทยจากวังน้อยมอเตอร์ครอสสนามหนองว่าบุรีรัมย์ ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี สัญญาทีมหมอลูกรังออมแอมบริษัท ที วี เค International น้ำมันเครื่องอิเดมิสึบริษัทอัมพันธ์การช่างบุรีรัมย์ เอาละครับตอนนี้ก็เม็ดฝนนั้นเริ่มที่จะโปรยปลายลงมาแล้วครับ มาดูอันดับต่อไปครับ หมายเลขแปดสิบเจ็ดนั้นอยู่ฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมครับปัญจวิทย์ธำรงเลิศเกียรติจากบีบอยระยอง ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี พี ซี วาย จากเอพิษณุโลกระยอง ถัดมานั้นเป็น นักแข่ง คันสีเหลืองครับน่าจะเป็นหมายเลขหนึ่งครับ ซองนะครับนี่ครับมิสเตอร์ซองนะครับ มาดูหมายเลขสิบสองครับที่ผ่านตาไปสักครู่อัครเดชอาสายุทธนั้นจากคาวาอิศรีประจันเอทีชัตเตอร์เสยดมโคราชลานวันบุรีเรกแต่งรถโคราชเสเอรังสิตฟิตเนสวิโรธบ่อไทยโคราชอูเบิร์ตทีจีพิมาย สุรชัยแอร์ไดนาโมพิมายเจซอเมโคราชจากนครราชสีมาครับสามสิบเจ็ดครับชัยอนันต์ชัยรบยามาฮ่าเคสี่ห้าแม็กซิมาร็อกช็อป ซี ที อาร์ สมุนไพรพรหมรังสีจัดวันทีมกรุงเทพ และยังมีหมายเลขเก้าสิบสามครับเตโชรมมีแสงครับมีแสงคอลเลกชันหมู่บ้านกลางเมืองพังโคนมอเตอร์แรกไทยแลนด์ ไอ ดี เค เรสซิ่งตลาดใหม่หม้อน้ำครัวทิศเทืองเพชรเจ้าพระยาฟาร์มบุญส่งคอนกรีตสิบเอ็ดซุปเปอร์ไบค์ช่างเวกเมืองสิงห์นครสวรรค์ และยังมีหมายเลขหนึ่งสี่สี่คมกริชจุมจนะครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมอยุธยาครับ เอาละครับนี่คือรายชื่อนักแข่งทั้งหมดครับสิบสองคนสิบสองคันด้วยกัน รุ่นนี้ต้องจับตาดูให้ดีครับ ผู้ที่มีคะแนนนำณขณะนี้และก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ใครที่ไหนครับณัฐพลปัญญาเครือครับมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคะแนนซึ่งเป็นคะแนนที่สูงสุดณขณะนี้ครับ และคะแนนนั้นทิ้งห่างคู่แข่งไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวครับ อันดับที่สองครับมีคะแนนตามมาก็คือหมายเลขตองหนึ่งครับธนรัตน์พานิชไทยหนึ่งร้อยสามสิบแปดคะแนน หมายเลขสามสิบเจ็ดครับชัยอนันต์ชัยรบครับจาก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่คะแนนครับจากชัยอนันต์ชัยรบครับ และแน่นอนครับวันนี้ครับเราต้องมาเชียร์นักแข่ง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ซอง
ซองอะไร ซองจีฮึง
ซองจีฮุน
ซองจีฮึนนะครับนักบิดเกาหลีโดยพ่อเลี้ยงดากฤษดาโปธาตน
อ่า ครับ อ่า
import เข้ามานะ
อ่า
ต้องบอกว่าโอ้โหมีลุ้นกันแน่นะครับสำหรับพ่อเลี้ยงดาโปธาตน ลุ้นกันนะครับ มาจากเชียงใหม่แต่ว่าความจริงแล้วมาจากเกาหลีฮะ เกาหลี
นี่ครับหมายเลขหนึ่งร้อยที่กล้องจับอยู่ในขณะนี้ครับมาจากประเทศเกาหลีครับ หนึ่งสี่สี่ของเราก็ไม่ธรรมดาครับนี่ครับคมกริชจูมจันนะครับ
เราจะมาดู
สามสิบวินาทีต่อไปนี้ครับเกมความมันความสะใจในรุ่นนี้ครับ เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบสี่ ฝนนั้นเริ่มโปรยปลายเม็ดหนาขึ้นครับแต่ความมันในสนามนั้นยังต้องบอกว่าตอนนี้ครับร้อนระอุไปเลยทีเดียวครับในรุ่นนี้ครับ เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบสี่
เราต้องบอกว่าณขณะนี้ก็ยังมีฝนโปรยปลายลงมาแต่แบบเบาบางนะฮะก็อธิษฐานไว้นะครับอย่าให้ลงมาแรงๆแบบนี้เพราะถามว่าลงมาแรงๆเราก็รุ้นกันพอสมควรเลย พร้อมออกสตาร์ทครับ ออกไปแล้
เอาละครับออกสตาร์ทมาแล้วครับ
ว โอ้โห สองสองสองอยู่ในตำแหน่งที่สามเมื่อกี้ขึ้นมาที่หนึ่งแล้วตอนนี้หล่นไปที่สี่สองหล่นมาเป็นที่สี่ครับหมายเลขสิบสองนะครับเป็นที่ห้าอัครเดชอาสายุทธ
ตำแหน่งที่หนึ่งณขณะนี้ครับหมายเลขสามสิบเจ็ดครับชัยอนันต์ชัยรบนั้นเป็นผู้นำแล้วตามด้วยคมกริชจมชนะครับเป็น อันดับที่สองครับและตอนนี้ครับอยู่อันดับที่สามแล้วครับ
เอาละครับมาลุ้นกันสำหรับซองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ซองโปธาตนนะกฤษดาโปธาจะหลุดซองโปธาตนตลอดเลย
นะ
<laughs> โอ้โหเอามาดูกันต่อนะครับด้วยบอกไว้นี้สำหรับเกาหลีนี่มีฝนตกไหมฮึผมเห็นแต่หิมะนะ
มี
เกาหลีมีฝนด้วยเหรอ
อยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝน
ไม่ผมกำลังบอกว่าประเทศเกาหลีจริงๆมันมีแต่หิมะนะมันไม่มีฝนนะ
เอาละครับกล้องจับไปเมื่อสักครู่นี้ครับผู้นำยังเป็นคนเดิมครับหมายเลขสามเจ็ดนั่นคือชัยอนันต์ชัยรบครับนำยาวเลยมาทีเดียวครับและผู้ตามนะครับตอนนี้ครับเป็นคันสีเหลืองครับ
อ่า นี่
นี่มาแล้วครับ
นี่ มาแล้ว
เลขหนึ่งร้อยครับนี่ครับครับซองครับจากประเทศเกาหลี
อ่าแต่ว่าที่หนึ่งนะครับกล้องจับอยู่สำหรับปัญจวิทย์ทำลงเลิศเกียรติจากบีบอยระยองนะบีบอยระยองขึ้นมานะครับตามด้วยซองชิงเฮินนะครับแล้วก็ธรัตน์พานิชไทยที่สามคมกิจจูมชนะและปัญญา ณัฐพลปัญญาเครือ
อ่า ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ครับหมายเลขตองหนึ่งนั้นแซงทีเดียวสามคันรวดครับและต้องมาจับอยู่ที่เขาครับหมายเลขหนึ่งร้อยสองครับ
นี่เป็นซูซูกิใครบอกว่าซูซูกิไม่ทำแล้ว
น่ะ
กฤษดาโปธาตนทำอยู่นี่ไงอ่าเห็นไหม
นี่ครับ นี่ครับอันดับสามของเราณขณะนี้ครับเป็นหมายเลขตองหนึ่งครับธนรัตน์พานิชไทย
ตุ๊ดตู่ไม่ทำแต่พ่อเลี้ยงดาทำ
นี่
อ่าซองซองอะไรนะ
ซองจีวัน
ไม่จะยื่นซองขาวให้คุณนะ
อ๋ออ๋อ
<laughs> เอาละครับกลับมาดูการแข่งขันครับเรากำลังทำการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross สองพันยี่สิบสอง เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่สิบสนามไร่บีพีวันเล่ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายกับการแข่งขันในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าศูนย์สี่ ครับ ในเกมการแข่งขันครั้งนี้นะครับต้องขอเรียนนะว่าการแข่งขันของเรานั้น มาแบบนี้ต้องขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสมาพันธ์และสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและเทศกาลองค์การมหาชนบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดบริษัทเพชรแม็กมอเตอร์สปอร์ตบริษัทอินโนเวลับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดบริษัทสยามซับเพนชั่นอินโนเวชั่นจำกัดไร่พีบีวัลเล่ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
และผู้นำณขณะนี้ยังเป็นหมายเลขสามสิบเจ็ดครับชัยอนันต์ชัยรบครับผู้ตามหมายเลขหนึ่งร้อยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับนี่ฮะผู้นำครับหมายเลขสามสิบเจ็ดครับยังนำอยู่และนำห่างด้วยและผู้ตามนั้นก็คือหมายเลขร้อยครับตำแหน่งที่สามต้องจับตาดูให้ดีครับหมายเลขตองหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยนั้นแซงครั้งเดียวทีเดียวครับสามคันครับต้องดูว่าเขาจะใช้ความพยายามยังไงครับและผู้นำเขาณขณะนี้ยังมีหมายเลขสามสิบห้าเข้ามาแล้วครับณัฐพลปัญญาเครือครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับเพราะว่าในจอมอนิเตอร์นั้นมีณัฐพลปัญญาเครือเข้ามาครับ นี่ครับอยู่ที่หมายเลขหนึ่งสี่ครับในขณะนี้ครับณัฐนันท์ศรีไหมครับจากเชียงใหม่ครับ และมีหมายเลขหนึ่งศูนย์ครับรัฐพลกุลบางครับตอนนี้ก็โอ้รัฐพลกุลบางพลาดลื่นล้มไปครับทำให้หมายเลขสามเก้าพรพลงานการครับตอนนี้จากคาราบาวแดงนั้นขึ้นไปครับอ่ะแม่ยังติดตะข่ายอยู่ครับสำหรับรัฐพลกุลบางครับ
เรามาดูในขณะนี้นะครับสำหรับ ไทยนันชัยลบแต่กล้องของเราจับอยู่ที่หมายเลขตองหนึ่งนะฮะสำหรับธนรัตน์พานิชไทยนะครับเราแข่งขันกันนะครับที่ป่าโลห้านะครับป่าโลป่าห้า
โละป่าห้าครับ
โลป่าห้าตำบลแม่ข้าวต้มจังหวัดเชียงรายนะครับสนามไร่พีพีวัลเล่นะครับเป็นสนามนัดชิงดำจริงๆนะครับเกมการแข่งขันยังดำเนินอยู่หมายเลขตองหนึ่งนะครับตามหลังมาติดๆในขณะนี้นะครับเราต้องบอกว่าณขณะนี้ครับ เราเห็นชัยนันท์ชัยลบยังเป็นผู้นำนะ
ใช่ ครับอยู่ที่หมายเลขตองหนึ่งครับธนรัตน์พานิชไทยนะ ตำแหน่งที่สี่ครับ ธนรัตน์พานิชไทยนั้นอยู่ในตำแหน่งที่สี่ แล้วก็นี่ฮะพยายามที่จะประคองรถ ในลายที่แหมต้องบอกว่าบีบบังคับเหลือเกินครับผู้นำของเขาณขณะนี้ครับกล้องยังเห็นหมายเลขสามสิบห้าอยู่ สามสิบห้านั่นคือณัฐพลปัญญาเครือ
น้องปลื้มน้องปลื้มปลื้มเถินปื้นลำปาง เราต้องมาดูนะฮะผู้พันปลื้มเรียกกันง่ายๆนะครับจากเสียน้องสิงห์สองฝั่งครับ อ่าโอ้โห มาลุมมาตุ้มตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหสภาพฝนนี่มาเนี่ยทำให้สนามของเรานี่เปียกชื้นแฉะแต่การขับขี่นี่ต้องใช้สมองต้องใช้สมองนะฮะบริหารการจัดการให้ดีนะตรงนี้ ถ้าใครวางแผนดีๆนะครับ หมายเลขสามสิบเจ็ดยังเป็นผู้นำนะครับกล้องของเราอาจจะไม่ได้จับอยู่ตรงนี้ในขณะที่ตำแหน่งที่สองสำหรับซองจินฮุนนะครับซองจินฮุนนั้นมาตำแหน่งที่สองหมายเลขหนึ่งร้อยของพ่อเลี้ยง ดากฤษดาโบธาตน และที่สาม ผู้พันปื้ม ที่สี่ ฮีโร่ ที่ห้าคมกิบจูมจนะ
อ้าวหมายเลขตองหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยนั้นพลาดลื่นล้มไปครับตำแหน่งให้
ไหนอ่ะ
นี่ฮะตำแหน่งเขาเสียไปครับ
อ่าแต่ว่าตอนนี้กล้องของเราจับอยู่หมายเลขสามสิบเจ็ดซึ่งอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งเมื่อสักครู่นะครับสำหรับ
ครับ
ชัยอนันต์ชัยรบนะครับชัยอนันต์ชัยรบนั้นก็ยังคงมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับจาก Yamaha เค สี่สิบห้า Maxima Rock Shop ซี ดี อาร์ จัดวันสมุนไพรพรมรังสีนะครับ และนี่คือนักบิดในกลุ่มหลังๆนะครับกล้องของเราก็พยายามจับรถที่ออกมานะโผล่ออกมาตัวนี้สำหรับหมายเลขสามสิบเจ็ดนั้นยังเป็นผู้นำนะครับ ชัยอนันต์ชัยลบนะครับเจ้าท็อปนะครับยังคงเป็นผู้นำอยู่จับอยู่ที่หมายเลขสิบสองสำหรับอัครเดชอาสายุทธนี่เป็นกลุ่มหลังแล้วนะกลุ่มหลังเลยนะฮะเราต้องบอกว่าต้องมาลุ้นกันนะครับโดยเฉพาะหมายเลขสามสิบเจ็ด
ใช่ครับ
นี่แหละครับกล้องจับมาที่หมายเลขสามสิบเจ็ดผู้นำครับ
ค่อนข้างจะ
นี่แหละครับสำหรับ จากยามาฮ่า เค สี่ห้า Maxima Rock Shop ซี ดี อาร์ จัดวันสมุนไพรพรหมรังสี
อ้าว
ยังคงเป็นผู้นำนะครับ สำหรับหมายเลขสามสิบเจ็ดตามด้วยหมายเลขหนึ่งร้อยไปไหนอ่ะ
ยังอยู่ครับ
อยู่ไหม
ยังอยู่
พ่อเลี้ยงดาอยู่ไหม พ่อเลี้ยงดาไม่ได้ถามหายองซอง อ๋อมาที่สองหมายเลขหนึ่งร้อยมาที่สองครับสำหรับ ซองจีฮัน และที่สามผู้พันปื้มเหรอ ว้า และที่สี่คมกิบจูมชนะครับ ตำแหน่งที่ห้านะครับนี้เราจะเห็นว่า
ภาพตัดมาอยู่ที่ผู้นำครับหมายเลขสามสิบเจ็ดนั่นคือชัยอนันต์ชัยรบครับนำยาวมาเลยทีเดียวครับสำหรับชัยอนันต์ชัยรบและผู้ที่ตามอยู่ห่างๆของเขานั้นก็คือหมายเลขหนึ่งร้อยยังเป็นคนเดิมครับ และนี่ครับ
เนี่ยไปพลาดล้มเนี่ยหมายเลขเจ็ดเนี่ยพลาดล้มลงไปนะโอ้โหน่าเสียดายชยางคุณโกษาจักร นะอ่า
เอาละครับหมายเลขสามสิบเจ็ดนั้นก็ไล่ขึ้นมาครับและกำลังจะไล่นอกรอบหมายเลขสิบรัฐพลกุลบางที่อยู่ด้านหน้าด้วยครับ
โอ้โหถึงกับน็อกรอบเลยทีเดียว
นี่ฮะ
นะครับถึงกับน็อกรอบเลยนะสำหรับตอนนี้ เราชัยนั้นชัยลบนี่ค่อนข้างที่จะมายาวเลยทีเดียวนะครับในเกมการแข่งขันครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณครับน้ำมันเครื่องอิเดมิสึน้ำมันเครื่องอพอลโลไทยจำกัดรถจักรยานยนต์ฮอนด้าผลิตภัณฑ์ยางบริสโตนผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสิงห์ผลิตภัณฑ์โช้คอัพแกสซี่ไร่พีพีวัลเล่ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
เอาละครับตำแหน่งที่สองและที่สามเริ่มที่จะร้อนแรงเข้ามาแล้วครับ นะครับตอนนี้ครับตำแหน่งที่สองนั้นต้องบอกว่าอ่ะกล้องยังอยู่ที่ตำแหน่งที่หนึ่งครับหมายเลขสามสิบเจ็ด ของเราครับหมายเลขสามสิบเจ็ดนั้นคือชัยอนันต์ชัยรบ อยู่เป็นอันดับที่หนึ่งและก็ทิ้งยาวมาเลยทีเดียว ที่สองและที่สามนั้นตามให้ มาครับ เอาละครับสามสิบเจ็ดนั้นพยายามที่จะประคองนะครับลายการขับขี่ของเขาก็พยายามที่จะไล่ในเรื่องของคันเร่งนั้นพยายามที่จะใช้ความเร็วที่คงที่ครับไม่มีการบุกหรือบิดมากจนเกินไปครับสำหรับชัยอนันต์ชัยรบครับ กล้องยังอยู่ที่เขาครับ เอาละครับมาอยู่ที่คันสีเขียวครับน่าจะเป็นหมายเลขสิบสองครับอัครเดชอาสายุทธครับ หรือ เดี๋ยวหันมาไม่มองไม่ชัดครับแต่ตอนนี้กำลังจะโดนตำแหน่งที่หนึ่งนั้นไล่นอกรอบครับอ่าหมายเลขหนึ่งสองครับอัครเดชอาสายุทธนั้นโดนนอกรอบจากหมายเลขสามเจ็ดชัยอนันต์ชัยรบครับ เอาละครับตำแหน่งที่สองนั้นคือซองนั้นก็กำลังจะไล่นอกรอบรัฐพลกุลบางหมายเลขสิบด้วยเช่นกันครับ นี่ครับผู้นำณขณะนี้ครับกล้องยังอยู่ที่เขาครับหมายเลขสามเจ็ดครับ หมายเลขหนึ่งร้อยมาแล้วครับ ซองครับจากประเทศเกาหลีครับนอกรอบหมายเลขสิบรัฐพลกุลบางไปเรียบร้อยและนี่ครับตำแหน่งต่อไปครับที่เราเห็นสักครู่ก็คือหมายเลขสามสิบห้าณัฐพลปัญญาเครือครับและตัดมาที่ตำแหน่งผู้นำณขณะนี้คือหมายเลขสามสิบเจ็ดครับยังประคองในเรื่องของคันเร่งและจังหวะการเดินลายต้องบอกว่าวันนี้ทำได้ดีเลยทีเดียวไม่มีล้มไม่มีลื่นครับสำหรับ ณัฐชัยอนันต์ชัยรบครับ พยายามที่จะไล่คัน ไป รักษาตำแหน่งตรงนี้ไว้นะครับ ชัยรบ และตำแหน่งที่สองนั้นก็ประคองมาได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวครับสำหรับซอง นักแข่งจากประเทศเกาหลีครับตัดมาที่ผู้นำณขณะนี้ครับกำลังจะเข้าสู่ลายสระน้ำครับนี่ฮะ เบี่ยงซ้ายเข้าไปครับสำหรับสามสิบเจ็ด ชัยอนันต์ชัยรบครับ กระโดดมาในลายระนาดคู่ครับชัยอนันต์ชัยรบนั้นประคองในเรื่องของจังหวะคันเร่งอย่างดีอยู่เอ้าเอาแล้วครับตำแหน่งที่สองพลาดล้มไปครับกล้องจับไปดูครับใช่ตำแหน่งที่สองหรือเปล่าครับ นี่ฮะเอาแล้วครับตำแหน่งที่สองนั้นพลาดล้มไปครับเห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับตำแหน่งเปลี่ยนครับ เอาแล้วครับตำแหน่งตำแหน่งที่สองที่รักษาไว้อย่างยาวนานตอนนี้โดนหมายเลขสามสิบห้าณัฐพลปัญญาเครือแล้วครับ เอาละครับ ล้มลงไปอีกครับในรายระนาดครับต้องดูว่าเป็นคันเดิมหรือเปล่าครับ อ๋อไม่ใช่ครับในรายระนาดนั้นไม่ใช่ครับสองนั้นมาแล้วครับ ผู้นำนั้นยังเป็นคนหมายเลขสามสิบเจ็ดครับ นั้นเบอร์หนึ่งร้อยนั้นพลาดล้มลงไปทำให้ตำแหน่งที่สองนั้นเปลี่ยนสามสิบห้าณัฐพลปัญญาเครือนั้นเข้ามาแทนที่ครับ ตัดภาพมาที่ผู้นำณขณะนี้ครับเข้าลายเดิมครับเบี่ยงซ้ายเข้ามาและนี่คือลายอ้อมสระน้ำครับ โดยหมายเลขสามสิบเจ็ดชัยอนันต์ชัยรบ ชัยอนันต์ชัยรบนั้นก็ประคองในเรื่องของคันเร่งนั้นมาก็ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวยังไม่มีลื่นและพลาดโอกาสให้กับคนอื่นครับตอนนี้ครับและเหลือสองรอบครับสำหรับชัยอนันต์ชัยรบสองรอบสุดท้ายสำหรับเขาครับ
มีความรู้สึกว่ามั่นใจนะสำหรับเจ้าท็อปชัยอนันต์ชัย จาก เค สี่ห้า แม็กซิมาสมุนไพรพรหมรังสี แล้วมาดูตำแหน่งที่สองยังเป็นซองหรือเปล่า
หมายเลขสามสิบห้าครับ
อ้าวเป็นน้องปลื้มพันปลื้มยังเป็นตำแหน่งที่สองนะครับไม่ใช่ซองซะแล้ว ตำแหน่งที่สามครับ
เอาละครับมาดูครับณขณะนี้กล้องยังจับอยู่ที่ผู้นำครับ นั่นก็พยายามที่จะประคองในเรื่องของคันเร่งเข้ามา ก็แน่นอนครับ ยังขี่ได้นิ่ง และ ค่อนข้างที่จะไปได้ดีเลยทีเดียวสำหรับชัยอนันต์ชัยรบครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามไร่พีบีวันเล่ครับและนี่ครับมาอยู่ที่เขาเลยครับแหวกน้ำมาเลยทีเดียวครับสำหรับชัยอนันต์ชัยรบครับกำลังเข้าสู่ลาย ริมสระน้ำและก็ลายระนาด ชุดนะ แล้วก็เวลาการแข่งขันของเขานั้นก็เหลือเพียง หนึ่งรอบเศษเท่านั้นครับ ชัยอนันต์ชัยรบครับวันนี้ทำได้ดีเลยทีเดียวออกนำตั้งแต่ต้นครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจครับนี่ฮะเหลือหนึ่งรอบสุดท้ายสำหรับเขาแล้วครับ เกมการแข่งขันในวันนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงขึ้นมาเลยทีเดียวร้อนระอุขึ้นมาท่ามกลางสายฝนครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบสี่ ผู้นำในขณะนี้ชัยอนันต์ชัยรบนั้นหมายเลขสามสิบเจ็ดครับสังกัดทีม Yamaha เค สี่สิบห้า Maxima Rock Shop ศรีธนาสมุนไพรพรหมรังสีจัดวันกรุงเทพ การแข่งขันของเรานั้นดำเนินมาจนถึงรอบสุดท้ายครับ หนึ่งรอบสุดท้ายไม่ สำหรับเขาครับชัยอนันต์ชัยรบครับ การประคองคันเร่งของเขาตอนนี้ก็ ต้องบอกว่าทิ้งห่างเลยทีเดียวครับเป็นการขับขี่ประคองเพื่อรักษาตำแหน่งตรงนี้เอาไว้ และตอนนี้เหลือไม่กี่โค้งแล้วครับสำหรับ เขาคนนี้ครับชัยอนันต์ชัยรบครับ
มาที่สามใช่ไหมพรพล เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน
เอาละครับมาสู่ลาย นี่ค่อนข้างที่จะใกล้แล้วครับเหลือประมาณแค่สองโค้งเท่านั้นครับสำหรับชัยอนันต์ชัยรบครับนี่ริมสระน้ำมาแล้วครับ และจากริมสระน้ำตอนนี้ครับเหลือแค่สองโค้งเท่านั้นครับวินาทีแห่งความประทับใจ
มา
ของ แฟนคลับ คนเชียร์ในวันนี้ครับ ต้องบอกว่าเขาเลยทีเดียวครับ เสียงตบมือรอบๆสนามนั้นต้อง ตบมือให้กับเขาคนนี้แหละครับ ขอแสดงความยินดีกับ ชัยอนันต์ชัยรบครับจาก Yamaha เค สิบห้า Maxima Rock Shop ครับ
เป็นตำแหน่งชนะเลิศไปนะครับ ส่วนอันดับที่สองผู้พันปื้มครับจากเสียน้องสิงห์สองฝั่งครับรัฐพลปัญญาเครือ เป็นตำแหน่งที่สองครับเรามาดูตำแหน่งที่สามครับคุณนัทครับ พรพลงามการหรือเปล่าน้อง บี เอ็ม นะครับ เด็กหนุ่มเชียงรายนะสายเลือดเชียงรายนะครับพรพลงามการหรือเปล่า ครับแล้วก็เข้ามานะครับ ครับก็เดี๋ยวนี่คือบรรยากาศของไร่พีบีวัลเล่นะครับของการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการนะครับและกลับมาพบกับพิธีช่วงของการมอบรางวัลนะครับตอนนี้พี่เลี้ยงก็รอรับอยู่นะครับคู่เดียวครับ ต้อนรับการกลับมาครับที่ไร่พีบีวัลเล่แม่ข้าวต้มนะครับจังอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับด้านซ้ายมือของผมเนี่ยต้องบอกว่า บ่งบอกถึงความเป็นแชมป์นะฮะแต่ว่าด้านขวามือของผมบ่งบอกของผู้ชนะเลิศสำหรับแชมป์สนามนี้นะฮะก็ความหมายแตกต่างกันแต่ว่านะฮะต้องขอบคุณในส่วนของท่านผู้ชมที่ติดตามชมนะฮะต้องบอกว่ารถทุกคันนั้นสู้กันอย่างสุดเหนียวจริงๆนะครับนักแข่งถ้าหากว่าเหนื่อยแล้วก็ดื่มน้ำเรียบร้อยหายเหนื่อยกันแล้วเชิญที่โพเดียมครับ เราจะมาในช่วงของพิธีมอบรางวัลนะครับ โดยวันนี้นะครับ กับการแข่งขันในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ C นะครับ ได้รับเกียรติจากท่านเพียรกันทิพย์นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตำบลแม่ข้าวต้มพร้อมทั้งท่านพ่อหลวง นะครับบ้านโลป่าห้านะครับและท่านกำนันคนสวยที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะก็เป็นฉายาของท่านนะฮะรู้กันทั้งแถบนะครับเดี๋ยวผมจะใกล้ขอเรียนเชิญท่านเพียรกันทิพย์นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ข้าวต้ม ได้ให้เกียรติมอบรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับ รู้สึกว่าเหมือนโฆษกจะบังนิดนึงเนาะอ่ะขยับผมกลัวผมลื่นแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะหัวเราะผมไม่ใช่นะครับ ในตำแหน่งที่ห้าวันนี้นะครับ ยังงงอยู่เลยนะฮะว่าตัวเองเข้าเป็นตำแหน่งที่ห้าสำหรับคมกิบจูมชนะจากวังน้อยโมโตครอสครับ เสียงดังมากเลยนะฮะ ทีมจากอยุธยามีผลิตภัณฑ์ของอิเดมิสึมอบให้ด้วยนะครับ ซูเปอร์โค้ดนะครับนี่ครับสำหรับคมกิบจูมชนะนะฮะ ส่วนตำแหน่งที่สี่นะครับ เป็นของหมายเลขตองหนึ่งครับ ธนรัตน์พาณิชย์ไทยครับ นี่แหละครับธนรัตน์พาณิชย์ไทยนะฮะ จากวังน้อยมอเตอร์คอร์สสนามหนองว่าบุรีรัมย์ ไอ อาร์ ซี ดี ดี สัญญาทีมบ่อลูกลำออมแอมบริษัท ที วี เค อินเตอร์เนชั่นแนลน้ำมันเครื่องอิเดมิสึบริษัทอัมพันธ์การช่างครับ และมาที่ตำแหน่งที่สามวันนี้ลูกหลานชาวเชียงรายครับพรพลงามการคาราบาวแดงเสียน้องสิงห์สองฝั่งเสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาวิวโรงแรมเคียงของช่างทองฟาร์มบิเดมิสื่อชยันในเมคแคมป์ทีมครับ มีผลิตภัณฑ์หล่อลื่นเดมิสื่อด้วยนะครับและรองชนะเลิศนะครับทีมเดียวกันนะครับสำหรับผู้พันปื้มณัฐพลปัญญาเครือ จากคาราบาวแดงเสียน้องสิงห์สองฝั่งเสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาวิวโรงแรมเคียงของฟาร์มอิเดมิสื่อชยันเมคแคมป์ทีมมุกดาหารเช่นเดียวกันครับ และตรงนี้นะครับสำหรับผู้ชนะเลิศวันนี้ขอปรบมือให้กับ ชัยอนันต์ชัยลบครับ ยามาฮ่า เค สี่ห้า แม็กซิมา ร็อกช็อป ซี ที อาร์ จัดวันสมุนไพรพรมรังสีนะครับและแชมป์ประจำปีวันนี้สำหรับผู้พันปื้มตรงนี้ขอเรียนเชิญท่านกำนันคนสวยนะครับพร้อมแบบพ่อหลวงอุดมจากโละป่าห้าให้เกียรติร่วมถ่ายภาพนะครับและท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยตุ๊ตู่บังไหม ถ้าตุ๊ตู่ไม่บังตุ๊ตู่นี้นะ และนี่คือนะครับความสำเร็จของที่สนามไล่ พี บี วัลเล่ที่ทุกคนทวินหากับการแข่งขันแปลกใหม่สำหรับซุปเปอร์ครอสของเราขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ